สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ วันนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มาดูดิ แม่ย่าเฮ็ดหยังสู่กินเนาะ รู้แต่ว่าเป็นหมก ห่อหมก หมก โอ้ หมกยอดมะพร้าวอ่อนใส่หมู หมูสามชั้น เห็นบ่ เบิ่งกันเด้อ โอ้โห มาซิมนำกันเด้อจ้า มากินนำกันว่า ฮ้อนควันห่วยๆ กำลังออกจากเตามาใหม่ๆ เด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บ จ้ะ นี่ก็จะมีผัก มีผักกับ มันก็จะมีผักกับ ผักกับจะมีฟิเล แล้วก็อันนี้บักแข้งเนาะ มะเขือ มะเขือพวง มะเขือพวงนึ่ง แล้วก็มีพริกจี่ด้วยจ้า ถ้าบ่เผ็ดก็มีพริกจี่ พริกจี่เราก็ต้องจิ้มเกลือจักหน่อย เพราะว่ามันจะได้บ่เผ็ดหลาย นี่ ครับ หมกลาวๆ หมกบ้านๆ เด้อจ้ะ หมกใส่ข้าวเบือ แล้วก็น้ำยานาง ใส่ปลาร้า บ่ใส่กะทิจ้ะ ครับ แซ่บหลาย ลองมาลองพริกจี่ <laughs> พริกน้อย ฝีมือแม่ย่าเด้อจ้า ถ้ากินกับพริกจี่มันก็จะหอมพริกจี่ ครับ ฮ้อน กินแบบบ่ได้ กับผัก มีบักเขือแล้วก็แตงนะครับ อันนี้นี่เป็นดิบกับอีแซ่บนะจ๊ะ พริกน้อย พริกจี่หลังบ้าน ใครยังบ่ได้กินข้าวสวยข้าวเที่ยงมากินนำกันเด้อจ้า ยอดมะพร้าวอ่อนๆ เลย นี่ คุยเข้าไป ผักสด ผักหลายๆ อย่าง มีผักหลายๆ อย่างแซ่บ กินกับผักสด รอบที่แล้วนี่แกง วันนี้หมก แซ่บ กะแตกตุ๊บตับตุ๊บตับจ้ะ นี่จ้า พริกอ่อนไม่ค่อยเผ็ด กินได้เลย แซ่บ แซ่บหลายๆ จุใจ จุใจมาก โดนๆ สิกินเทื่อนึง ห่อหมกอันเนี้ย ปีนี้ ตั้งแต่ปีกายมาถึงปีนี้ จะหาได้กินเมนูเนี้ย แต่หมกหยวกอะได้กินอยู่ พริกน้อย เม็ดนี้เริ่มเผ็ด เม็ดใหญ่ โอ้ย แซ่บหลาย อิ่มแล้วจ้ะ เมนูนี้แซ่บ ลองไปทำกันดู กินกันดูนะคะว่ามันจะแซ่บขนาดไหน แต่มันแซ่บเพราะว่ามะพร้าวอ่อนเนาะ ยอดมะพร้าวอ่อนมีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็นัวปลาร้า ใส่น้ำยานาง แล้วก็ใส่ข้าวเบือ คุ้นๆ คุย ใส่สามชั้น หอม เลือด อร่อย แซ่บๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมาดูว่าแม่โฟกัสจะพากินอะไร แม่ย่าจะทำอะไรให้กิน จะมีเมนูอะไร อาหารบ้านๆ หรืออาหารประเภทไหน แล้วก็มาดูกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชม รับดูรับชมกันนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีการกดไลค์ให้ แล้วก็มีคอมเมนต์มา แม่มีเวลาแม่ก็จะตอบคอมเมนต์ให้นะคะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ